I new survival, I and I, Richz nine. In game last day on earth survival. Let come to see me now.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปมือใหม่นะทุกคน พอดีว่าช่วงนี้เมื่อคืนไม่ได้เล่นนะครับ ก็เลยเอาคลิปมือใหม่มาเล่นละกันนะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาคลิปมือใหม่มาลงให้ดูละกันนะครับ เป็นคลิปที่ผมไปฟาร์มแร่เหล็กนะครับ ที่หน้าผาหินปูนแล้วก็จะไปจุด airdrop ด้วยนะ ถือซะว่าคลิปนี้นะครับมาให้หายคิดถึงจากการที่เราหายไปหนึ่งวันเต็มๆนะครับสำหรับการลงเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยวหลังจากทำคลิปนี้เสร็จผมก็จะไปจัดการงานแฟร์แสนเหงาวันสุดท้ายกันแล้ว ไม่แน่ใจว่าเหลือ เหลือเลเวลอีกเท่าไหร่ถึงจะถึงเลเวลสามสิบนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทันไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ถ้าแบบบวกลบคูณหารกันแล้ว เราสามารถเติมได้ในราคาที่ไม่ถึงสามร้อยก็อาจจะเติมก็ได้นะ เราจะได้สำเร็จภารกิจไปอีกหนึ่งอย่างก็คือเอาถังน้ำมันสีแดงนะครับ ที่ผมบอกไว้ตลอดหลายๆครั้งว่าผมอยากได้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับ ในรอบนี้ อืมพอดีว่าเมื่อวานก็ไปทำภารกิจมาทั้งวันครับ เลยไม่ได้ทำคลิปเลย ไม่ได้ลงคลิปด้วยนะครับ คลิป short ก็ทำไว้นานแล้วก็เลยเออเอาให้ช่องมันมีความเคลื่อนไหวนิดนึงก็เลยเอาลงไปนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูผมฟาร์มไปเพลินๆชิวๆนะสำหรับคลิปนี้ครับ ช่วงกลางวันดูเล่นๆเพลินๆไปได้ครับ แบบหาอะไรกินไปดูไปแบบนี้ได้อยู่นะครับ ส่วนช่วงค่ำๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ จริงๆผมน่าจะหาเวลาวันหยุดสักวันหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เป็นมันเป็นวันหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะ ก็จะได้มีเวลาดูคลิปหรือแบบว่าหาคลิปดูก็หาคลิปดูอ่ะก็อาจจะมีช่องผมเป็นส่วนหนึ่งก็ได้อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวต้องหาวันก่อนอาจจะหยุดสักวันพุธพฤหัสอะไรแบบนี้สักวันหนึ่งเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะครับ หรือวันจันทร์อะไรแบบนี้นะ อ่ะมา คือผมรู้สึกนะ ไม่แน่ใจว่าผมคิดคิดไปเองหรือเปล่านะว่า ผมไม่ค่อยได้เจออีเวนต์แปลกๆแล้วอะในแมปพวกนี้นะครับ แต่ว่าอ่ายอดแหลมหินปูนผมยังพอเจอบ้างนะ อย่างลงชั้นใต้ดินหรือไม่ก็อะไรอะชั้นใต้ดินแล้วก็มีไอ้แก๊งนักจู่โจมนะครับ ที่ผมเคยเจอในประมาณสัปดาห์นี้นะ ใช้คำว่าสัปดาห์นี้เพราะว่ามันเลือนลางมากเลย มันเลือนลาง อ่ะ มันเลือนลางมากจริงๆนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าได้เจออีกก็เดี๋ยวอัดคลิปมาลงแล้วกันเผื่อแบบ อ่า มือใหม่หลายๆคนที่ยังไม่เคยเจออีเวนต์แปลกๆนะครับ ตาม map ต่างๆนะ คือจริงๆ map ภูเขานะครับ สันเขาหินปูน หน้าผาหินปูน แล้วก็ยอดแหลมหินปูน รวมทั้งพุ่มต้นสนและดงต้นสนเนี่ย มันจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับ หรือ map พิเศษเนี่ย เกิดอยู่ใน map นะครับ แต่มัน random เมื่อก่อนน่ะ มัน random ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ผมว่าเปอร์เซ็นต์มัน random น้อยแล้วอ่ะ มัน ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ ก็เป็นไปได้นะ ยิ่งไอพิธีกรรมลัทธิที่อยู่บนยอดแหลมหินปูนนะครับ ที่มันถ้าเราชนะบอสมันก็จะมีโอกาส drop คบเพลิงไว้ตั้งที่บ้านได้นะ เป็นคบเพลิงที่มีลักษณะคล้ายๆกับที่ตั้งอยู่ในแบบทดสอบชุมชนหรืออีเวนต์ซาวินนะครับ ประมาณนั้นน่ะ ก็อยากเจออยู่ แต่จะสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ส่วน ไอ ดี รองตอนนี้ เนื้อเรื่องของผมเนี่ยให้ผม เอ่อ ทำห้อง ทำห้องเก็บของนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมได้เทคนิคมาจากคุณพี่คนนึง เดี๋ยวผมจะสร้างแค่สองห้องพอ แล้วก็สลับไปสลับมานะ เออ ใช้วิธีนี้ได้เขาบอกมาอยู่ ทำให้เราสามารถดำเนินเนื้อเรื่องไปได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องลอง ถ้าลองเสร็จสำเร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ โชคดีว่าช่วงนี้ผมได้ อ่า ขยับไมค์แบบ ไมค์ตก โทษที โอเค เทส หนึ่ง สอง สาม คือไมค์ตัวนี้มันจะช่วยในการลดเสียงรบกวนได้ในดีในระดับหนึ่งเลยนะทุกคน ดีกว่าตัวเก่าครับ แล้วเป็นไมค์บลูทูธ ซื้อมาประมาณ สองร้อยกว่าบาท ก่อนหน้านี้คือพยายามเปลี่ยนไมค์เป็นไมค์สายหลายรอบมากอะ บางตัวราคา หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาทครับ แต่ว่าไม่ได้ช่วยลบ ไม่ ไม่ได้ช่วยลบเสียงรบกวนเลย แถมมันยังดูดเสียงรบกวนมาแบบจัดเต็มอีกนะ รอบนี้ก็เลยเออลองดูไมค์ เฮ้ย ตัวนี้ใช้ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวผมกะว่าจะซื้ออีกสักตัวหนึ่ง มันจะได้แบบ ให้ผมไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของการลบเสียงรบกวนอีกไง เพราะว่าไมค์ตัวนี้มันช่วยได้แล้วนะ ถ้าใครอยาก ถ้าใครสนใจไมค์ตัวนี้ก็ทักมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อผมจะได้ส่งลิงก์ให้ว่าผมซื้อตัวไหนมานะ คือมันลดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าได้การตัดเสียงจากแอปด้วยมันก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อแอป <laughs> อ่า ช่วงนี้ภาระในการใช้เงินก็ค่อนข้างเยอะ พอสมควรนะครับ ยิ่งสิ้นเดือนแล้วด้วยนะ เออ สู้กันต่อไป ทาเคชิคุง ต้องไปหลอมเหล็กอีกครับ งานแฟร์ในส่วนของ อันนี้อะไร บันทึกเฟสอ๋อ มันเป็นบันทึกเกี่ยวกับการ ไอเนี้ยห้องทดลอง นะครับ มันก็คือห้องทดลองเยเนซิสเนี่ยมันได้ออกมาทดลองทางด้านนอกนะครับทำให้อ่าสารเคมีบางชนิดเนี่ยรั่วไหลนะครับ จน กลายเป็นการแพร่เชื้อของ สารชนิดหนึ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วไปกลายเป็นซอมบี้นะครับ นี่คือสาเหตุ ทุกอย่างล้วนเกิดมาจากห้องทดลองของ ห้องแลบยีเนซิสทั้งนั้นอ่าทั้งนั้นเลยนะ ในเกมนี้นะครับ นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมเราต้องไปถล่มห้องทดลอง ท่าเรือหรือห้องแลบยีเนซิสนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ไปเลยช่วงนี้ งานแฟร์วันสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก็ มีใครได้ของประจำระดับเลเวลของตัวเองบ้างแล้วหรือยังครับ ยินดีด้วยนะ แล้วก็ปีหน้าก็ค่อยมาเริ่มต้นในระดับใหม่นะครับ ของแต่ละระดับก็จะใช้ในการเติมค่อนข้างแตกต่างกันไป ยิ่งระดับที่สามนี่ยังหายาก เมล็ดข้าวโพดด้วยนะ ถ้าสมมติใครที่ตอนนี้อยู่ที่ระดับที่สองแล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่ระดับที่สามนะครับ พยายามทำรถ เอ ที วี ให้ทันเนาะ มันก็จะได้ มีรถ เอ ที วี ในการไปตามเก็บเมล็ดข้าวโพดนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำป๊อปคอร์นนะ บอกเลยว่าผมพลาดไปหลายรอบ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะจบปัญหาด้วยการเติมเงินครับ เติมเกมซะ นะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าต้องทำ ว่าแต่กับ เออ ว่าแต่ใน ใน True Wallet ผมมีตังค์หรือเปล่าวะ เห็นมีหลายคนถามผมว่า เอ่อ ผมเติมเกมยังไงนะครับ ผมเติมผ่าน True Wallet นะ ผูก True Wallet เข้ากับ อ่า แอป เอ๊ะ มัน App Store หรือ Play Store อะ App Store ของ iOS นะ หรือใครจะเติมผ่าน Play Store ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน หรือจะเติมใครใช้รายเดือนก็ ผูกเข้ากับเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ แล้วก็ไปจ่ายทีก็ตอน สิ้นเดือนนะครับ ไปตกใจเอาตอนลุ้นสิ้นเดือนว่ายอดเงินยอดโทรศัพท์เดือนนี้ทำไมมันเยอะจังอะไรแบบนี้ นะ ปกติจ่ายสามร้อยขึ้นไปหกร้อยอะไรแบบนี้ก็เซอร์ไพรส์ตัวเองดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาก่อนจบคลิปครับ AirDrop ได้อะไรเนาะ ได้ของประมาณนี้ก็ถ้าเป็นมือใหม่ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ช่วงสามทุ่มนะ วันนี้มีแน่นอน ถ้าแม่ไม่ไปบ้านตาก่อน <laughs> ถ้าแม่ไม่ไปบ้านตาก็ยัง ทำคลิปให้ได้รับชมกันได้นะครับ ใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปก่อนมีคนกดไลค์สองคนแฮ่ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวจะทยอยมาตอบคอมเมนต์กันนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปไว้กับการฟาร์มของผมอีกสักระยะหนึ่งละกันนะครับ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมนุษย์ คำสอนนี้บรรพบุรุษท่านสอนไว้ อย่าไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวและเปลืองใจคิดดีๆก่อนที่จะเลือกใครมาเป็น แฟนเรา